อำเภอโพธิ์ทองถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอสำคัญของจังหวัดอ่างทอง มีสถานที่น่าสนใจมากมาย ที่แรกที่เราจะไปนั้นเป็นหนึ่งในอันซีนทางประวัติศาสตร์ ที่น้อยคนนักจะรู้จัก นั่นก็คือพระตำหนักคำหยาดค่ะ พระตำหนักคำหยาดตั้งอยู่ในเขตของอำเภอโพธิ์ทอง เป็นอีกหนึ่งโบราณสถานที่ได้รับการดูแลไว้เป็นอย่างดี มีความสวยงามเป็นระเบียบแล้วก็สะอาดมากค่ะ หากคุณผู้ชมเดินทางมายังอำเภอโพธิ์ทอง แวะมาถ่ายรูปกันนะคะ ที่นี่มีความสวยและมีความสงบมากค่ะ พระตำหนักคำหยาดที่ติ๊กพาคุณผู้ชมมานี้ เป็นพระตำหนักของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร หรือขุนหลวงหาวัด โดยสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ประทับระยะหนึ่ง ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับวัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งนอกจากสถานที่แห่งนี้จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้ว สำหรับนักท่องเที่ยวก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากจะแนะนำให้มาเช็คอินและถ่ายรูป เพราะว่าที่นี่มีมุมสวยๆให้เลือกถ่ายมากมายเลยค่ะ เพลิดเพลินไปกับการถ่ายรูปที่พระตำหนักคำหยาดกันแล้ว ตอนนี้ติ๊กจะพาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งสินค้าชุมชนกันต่อ หากใครมาที่อำเภอโพธิ์ทอง ก็จะต้องไม่พลาดที่จะแวะมายังหมู่บ้านจักสานบางเจ้าชา เพราะว่าที่นี่ถือได้ว่าเป็นแหล่งหัตถกรรมจักสานจากไม้ไผ่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทองและของประเทศไทยค่ะ ชุมชนบางเจ้าชา เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในอดีตนั้นได้มีการจักสานภาชนะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป ต่อมามีการรวมกลุ่ม และการพัฒนางานจักสานให้กลายเป็นสินค้าเครื่องใช้ที่มีความทันสมัย สามารถนำไปใช้ในโอกาสต่างๆ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงานมากขึ้น หากคุณผู้ชมสังเกตก็จะพบว่าผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่ของบ้านบางเจ้าฉ่านี้ มีลักษณะชิ้นงานที่โดดเด่น ทั้งในเรื่องของความละเอียดและความประณีต ความพิถีพิถันในการทำ ทำให้ได้รับรางวัลการันตีจากหน่วยงานต่างๆมากมาย นอกจากนี้ชิ้นงานจักสานของกลุ่มอาชีพจักสานบ้านบางเจ้าฉ่า ยังเป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกด้วยค่ะ และด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้มีรูปแบบที่เข้าถึงได้หลายกลุ่ม มีความหลากหลายอยู่เสมอ ทั้งราคาก็เป็นมิตร จับต้องได้ ทำให้เวลาที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้แล้ว จะต้องได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนค่ะ และก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวสถานที่ไฮไลท์ ปิดท้ายของอำเภอโพธิ์ทองกัน ตอนนี้ติ๊กจะพาคุณผู้ชมแวะชมความสวยงามของเจดีย์องค์ใหญ่สีทองอาราม ที่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล นั่นก็คือพระธาตุเจดีย์สีโพธิ์ทอง ภายในวัดท่าอิฐค่ะ พระธาตุเจดีย์สีโพธิ์ทองแห่งนี้เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม สร้างในรูปแบบของศิลปะแบบลังกาอยุธยาและรัตนโกสินทร์ผสมผสานกัน ภายในเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากใครมีโอกาสไปเที่ยวอำเภอโพธิ์ทอง ก็อย่าลืมแวะมาสักการะและเช็คอินกันค่ะ แน่นอนค่ะ หากมาที่จังหวัดอ่างทองแล้ว ไม่ได้มาที่วัดขุนอินทประมูล ก็ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดอ่างทองค่ะ วัดขุนอินทประมูลแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอโพธิ์ทอง เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ แห่งทุ่งโพธิ์ทอง ที่มีความใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทย รองมาจากวัดบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการโดยพระนอนที่วัดขุนอินทประมูลนี้มีความยาวถึง ห้าสิบ เมตร และมีลักษณะรวมถึงขนาดใกล้เคียงกันกับพระนอนจักรี จังหวัดสิงห์บุรี มีการสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยเดียวกัน นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจ สามารถเข้ามาสักการะองค์พระและชื่นชมความสวยงามกันได้ นอกจากนี้แล้วในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่วัดแห่งนี้ยังได้มีการจัดงานห่มผ้าพระนอน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมความสวยงามยามค่ำคืน และเลือกซื้อสินค้าชุมชนกันอีกด้วยค่ะ จังหวัดอ่างทองนั้นยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย ในครั้งหน้าติ๊กจะพาไปเที่ยว ไปเช็คอินที่ไหน รอติดตามชมกันค่ะ